สวัสดีจ้า สวัสดีพี่ๆน้องๆทุกท่านนะคะ วันนี้ก็มาพบกับแอดยีนสายรูดจ้ะพี่น้องจ๋าหรือว่ายีนชาแนลนะคะ หรือว่าหนูยีนน้องยีนพี่ยีนหรือแอดยีนนะคะ จะเรียกแบบไหนก็ได้นะคะ เรียกได้ตามสะดวกตามสบายเลยจ้ะพี่น้องจ๋า แอดยีนไม่ถือ วันนี้ก็จะพามาชมแนวทางฮานอย3นอยเหมือนเดิมจ้ะพี่น้องจ๋า สูตร1เม็ดเดียวจ้ะพี่น้องวันนี้ก็มาหลายเม็ดอยู่นะคะสำหรับ1เม็ดเดียว งวดวันที่30เดือน3นะคะปี64นะจ๊ะพี่น้องจ๋า ก็ วันนี้แอดยีนสายรูดก็พามา พาพี่น้อง FC ทุกท่านมารูด1เนาะ เม็ดเดียวนะคะสูตร1เม็ดเดียววันนี้มาหลายเม็ดจ้ะพี่น้องจ๋า ก็แสดงความยินดีกับพี่น้อง FC ทุกท่านด้วยนะคะที่เฮงๆปังๆมันหมานกันนะคะ คลิปนี้ก็เป็นเพียงสูตรคำนวณตัวเลขเท่านั้นนะคะก็โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมกันด้วยนะคะ ชมเพื่อเป็นแนวทางจ้าชมเพื่อความบันเทิงนะคะ ทางช่องไม่สนับสนุนให้เล่นการพนันทุกชนิดนะคะชมเพื่อความบันเทิงจ้า ลุ้นๆไปด้วยกันจ้ะพี่น้องจ๋า มารับชมรับฟังพร้อมๆกันเลยจ้างวดวันที่30ก็เป็นยังไงกันบ้างเนาะเฮงๆมันหมานกันไหมเนาะ แอดยีนบอกวิ่งได้รูดได้ให้ตัวเดียวใครจะวิ่งใครจะรูดก็ได้นะคะ สำหรับเด่นเม็ดเดียวไม่ต้องเอาตัวอื่นพี่น้องถ้ามาก็คือมาถ้าหลุดก็คือหลุดนะจ๊ะผิดถูกยังไงก็ต้องขอโทษขออภัยด้วยนะคะตัวเลขก็มีขึ้นมีลงมีเข้ามีหลุดนะจ๊ะตามรับชมรับฟังยินได้ทุกวันแต่ตัวเลขก็ไม่ต้องตามทุกวันนะจ๊ะ วันนี้เนาะ เด่นหนึ่งนะคะเด่นหนึ่งเด่นหนึ่ง อุ้ยขอโทษขออภัยด้วยนะคะ ไปโดนขากล้องจ้ะพี่น้องจ๋า รอบปกติรอบพิเศษนะคะ18มารอบแรกก็61เนาะ61นะคะเจาะได้16ตัวนี้ไม่ได้เน้นให้นะคะแต่แอดยินเน้นรูดนะคะรูดเท่านั้นที่จะชนะจ้ะพี่น้องจ๋า รูดเท่านั้นนะคะ ถ้าตัวเด่นมาก็คือเสร็จเราเท่านั้น1661นะคะส่วน18นะคะ18เนาะ ก็มา18ตรงๆนะคะ แล้วยังไม่พอนะคะ มารอบ VIP อีกนะคะ รอบสุดท้ายอีก 41 นะคะ เจาะได้ 14จ้ะพี่น้องจ๋า เม็ดเดียวเนาะถ้ามารอบแรกคู่เดียวนี่ก็สุดจะโอเคแล้วมา2เด้งถ้ามาถูกตัวก็จะประมาณนี้แหละค่ะพี่น้องค่ะถ้าเราเลือกถูกตัวเราก็จะเด้งหน้าเด้งหลังเนาะแต่ถ้าวันไหนไม่ถูกก็ เด้งเดียวก็ดีใจแล้วเนาะแต่ถ้าวันไหนไม่มาก็ต้องขอโทษขออภัยด้วยนะจ๊ะ วันนี้ก็จะมาตามต่อสูตร1เม็ดเดียวเหมือนเดิมจ้ะเม็ดเดียวแข็งๆคอลอเคเลเนาะพี่น้องโดดโดดเด่นเด่นเดียวเดียวนะคะ งวดวันที่31สิ้นเดือนพอดีนะคะพี่น้องจ๋า31วันที่1เราก็ไปลุ้น รัฐบาลไทยกันเนาะว่าจะเป็นหมูหรือจะเป็นจ่านะคะลงไว้ให้เรียบร้อยแล้วนะคะ31เดือน3 64ก็ไป รับชมรับฟังหน้าช่องได้เลยจ้ะไปเลื่อนดูได้เนาะเขียนวันที่ไว้อยู่เนาะแนวทางไทยแนวทาง ลาวพัฒนาเนาะก็ลงไว้บ้างแล้ว แต่ก็จะตามมาติดๆนะคะลาวพัฒนาสูตรหนึ่งยังไม่ได้ลงนะคะ แต่วัดใจลงให้แล้วแต่รัฐบาลก็ลงสูตรวัดใจให้แต่ เนิ่นนานแล้วจ้ะพี่น้องจ๋าเข้าไปหน้าช่องก็เปิดไปหน้าช่องปุ๊บนี่ก็ ชนปั๊บเลยจ้ะพี่น้องสูตรวัดใจเนาะสูตรวัดใจนี่เข้ามาหลายงวดแล้วนะคะ ถ้าไม่ในตารางก็ตัวเจาะเนาะ มาหลายงวดติดแล้วนะคะหลุดยากนะคะสูตรวัดใจ สูตรเม็ดหนึ่งก็ลงให้แล้วนะคะแนวทางรัฐบาลไทยวันนี้ก็จะมาตามต่อสูตรหนึ่งเม็ดเดียวของฮานอยสามนอยให้ก่อนนะคะ แนวทางนะคะ ฮานอย สามนอยเหมือนเดิมจ้ะพี่น้องจ๋า สูตรหนึ่งเม็ดเดียวเม็ดเดียวจริงๆให้เม็ดเดียวจริงๆไม่ ใครจะวิ่งใครจะรูดก็ตามตัวเดียวเลยนะคะไม่ต้องคิดเยอะจ้ะไม่ต้องไปเอาหลายตัว ตัวเดียวพอตัวเดียวจบ สำหรับตัวเด่นก็จะมีโดดๆเดียวๆนะคะตัวเดียวแข็งๆ วันนี้จะได้ตัวไหนมาเนาะแข็งๆจะมาเด้งหน้าเด้งหลังให้อีกไหมเนาะพี่น้องจ๋า ตัวไหนดี ขอให้มาขอให้โดนนะคะ รอบแรกหรือไม่ก็รอบสองเนาะก็ขอให้มานะคะโอมเพียง วันนี้พามารูดห้านะคะ พาพี่น้องมารูดห้านะคะวิ่งได้รูดได้นะคะตัวเดียวเลยจ้ะไม่ต้องคิดเยอะ แอดยีนสายรูดจ้ะพี่น้อง รูดเท่านั้น ที่จะชนะจ้ะพี่น้องจ๋า สงสัยแอดยีนจะเกิดมาเพื่อรูดแล้วจ้ะพี่น้อง ก็ให้พิเศษกับปกติไว้ก่อนเนาะดีไม่ดีมา VIP อีกนะจ๊ะ ถ้ารอบพิเศษไม่มาหรือว่ารอบปกติไม่มาดีไม่ดีไปอยู่ VIP อีกรอบนะจ๊ะแต่ยีนจะให้ไว้ก่อน พิเศษ นะคะกับ ปกติ แต่ดีไม่ดีนะคะ ดีไม่ดีถ้าพิเศษไม่มา ก็ปกติ แล้วก็อาจจะไป VIP ต่อก็ได้นะจ๊ะสำหรับรูด5นะคะ ยีนก็จะรูดให้ก่อนเลย ก็ พี่น้องเข้ามารับชมก็ บางท่านก็อาจจะไม่ได้ฟังยีนเนาะอาจจะดูแต่แนวทางก็ได้เนาะ อันนี้ยีนเน้นรอบให้เฉยๆนะคะที่แน่ๆก็คือ3นอยนะจ๊ะ แต่บางทีก็มาตามที่ยีนเน้นนะคะ50 51 52 53 54ทุกอย่างต้องไปกลับนะจ๊ะ55 56 57 58 59ขอให้มาขอให้โดนนะจ๊ะพี่น้องจ๋าเฮงๆปังๆกันทุกคนนะจ๊ะ53 54 55จัดไปมาแล้วมาอีกได้นะจ๊ะ ก็ยังชอบอยู่เนาะเลขเบิ้ล51 52 51 52 58 59ขออีกตัวหนึ่งนะคะ แอดยีนส่วนมากก็จะเน้นรูดนะคะ เจาะเน้นๆไม่ค่อยเท่าไหร่นะคะ คลิปนี้ก็เป็นเพียงสูตรคำนวณตัวเลขเท่านั้นนะคะก็โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมกันด้วยนะคะชมเพื่อเป็นแนวทางจ้ะพี่น้องชมเพื่อความบันเทิงนะคะ ลุ้นๆไปด้วยกันจ้ะพี่น้องจ๋าสำหรับพี่น้องที่ชื่นชอบก็ แคปหน้าจอไว้นะจ๊ะ สำหรับท่านไหนไม่ชื่นชอบก็เลื่อนผ่านเลยนะคะ สำหรับพี่น้อง FC ที่ชื่นชอบก็ก่อนออกไปก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้ยีนด้วยนะคะ สำหรับเพื่อนใหม่ FC ใหม่ก็ฝากกดไลค์กดติดตามนะคะกดกระดิ่งด้วยนะคะจะได้ไม่พลาดการแจ้งเตือนของคลิปต่อๆไปนะคะ ก็ขอให้ทุกท่านโชคดีนะคะสวัสดีจ้า